สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักในเดือนมีนาคมของชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นตุลในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะเป็นอะไรกันนะนะอ่ะ มาดูกันชาวตุล พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ขอไพ่ให้ตุลลัคนาตุลหน่อยนะคะ หนึ่งไม้ อืม พลังงานสดใหม่ใช้ไร พลังงานนี้ บางท่านได้เจอคนใหม่ๆ แต่ถ้าใครที่ถามถึงงานใหม่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ของโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ บางท่านได้ตำแหน่งใหม่ บางท่านถ้าสมัครงานบริษัทใหม่ก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่ไปเลย แต่บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอความรักความสัมพันธ์จากคนใหม่ๆ แล้วก็ เป็นคนที่คุยกันไม่หยุดอ่ะ มีความรู้สึกเหมือน คุยกันแล้วอยากจะศึกษากันต่อ ลุยงานกันต่อ อย่างนี้ได้ หรือบางท่านพอเปลี่ยนงานแล้ว เปลี่ยนที่เรียนแล้ว ได้มีโอกาสไปเจอความรักความสัมพันธ์ในต่างถิ่นแดนไกล ได้เพราะว่า เดี๋ยว สามสิบ เมษา อืม หลัง สามสิบ เมษาดาวพฤหัสที่ตอนนี้เขาเล็งดวงชะตาคุณในตำแหน่งคู่ครองอยู่อะ เขาจะจรเข้าภพมรณะ นะ เขาจะจรเข้าภพมรณะ ซึ่งมันมีเกณฑ์ที่จะห่างจากคู่ได้ แต่มันจะเป็นเกณฑ์ในกรณีที่ดีถ้ามันเหมือนแบบ อาจจะมีการจบจากคนเก่า แล้วไปเริ่มความสัมพันธ์กับคนใหม่ แล้วคนใหม่อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ต้องอยู่ไกลกัน หรือศึกษากันใหม่ หรือเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ย คนที่ค่อนข้างแตกต่างจากเราเยอะๆอะไรเงี้ย ก็เป็นได้สำหรับหนึ่งไม้เท้า เดี๋ยวไปดูกันว่าหนึ่งไม้เท้าของตุลนี้เขาจะหมายถึงอะไรกัน นะคะ โอเค ขอไพ่ให้สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของตุลลัคนาตุลหน่อย สิบเหรียญ อืม มีสิบเหรียญ มีเดท มีไพ่เฮโรแฟนต์ อืม มีไพ่ Justice ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีเรื่อง เรื่องของคำว่าการโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่เรียน เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็รวมถึงเรื่องของคำว่าครอบครัว เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ บางท่านจบกันไปเพราะว่าไปเจอความรักความสัมพันธ์ของคนที่ ที่ไม่ได้โสด แต่บางท่านเนี่ยมันคือสถานะที่แบบเรากำลังจะเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความชัดเจนที่มากขึ้น แล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์ที่มันอาจจะต้องเซกู๊ดบายกันไป เพราะว่ามีเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต แต่เคสเนี้ย มันจะดีมากเลยนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันหมายถึงความสัมพันธ์ของคนที่แบบได้วีซ่าแต่งงาน แล้วไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย หน้าไพ่นี้คือได้ อืม เวอร์ชันประมาณนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ว่าหน้าไพ่ลักษณะนี้จะเป็นพลังงานประมาณไหนให้ชาวตุลนะคะ จะเป็นการจบ เพื่อแยกหรือจบเพื่อเริ่มใหม่ จบสถานะหนึ่งเพื่อเริ่มอีกสถานะหนึ่งก็ได้ ไปดูกัน ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจเพื่อนๆกันนะตุลนะ อืม ขอไพ่ให้ตุลค่ะ คุณรู้สึกไงกับเขา อืม แป้งบินจริง <laughs> ขออภัยทุกคน ตุลรู้สึกไงกับเขาค่ะ ขอไพ่หน่อย อืม มีเก้าไม้ ขึ้นมาก็เหนื่อยเลยหรือ มีเก้าไม้ มีแมจิเชียน มีไพ่ Emperor โอเค หน้าไพ่เหมือนตัวเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลคุณสักเท่าไหร่ หนึ่งดาบ สนใจเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน มากกว่าความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่แบบ ฉันเจอแต่คนร้ายๆ ขึ้น Tower มา อันนี้ก็สม สมกับที่ พลังงานดาวเจ้าเรือนคู่ครองจะจรเข้าภพมรณะ เออ ดาวพฤหัสจะจรเข้าภพมรณะ อืม มี Tower มาอีก ขอไพ่หน่อยค่ะ ชาวตุล เขารู้สึกไงกับคุณ มีไพ่สองดาบ เป็นไพ่ความลังเลใจนะ มีสองดาบ มี The Fool มีไพ่ควีนถือไม้ มีไพ่สองไม้ มี มีเกณฑ์ห่างกันด้วยนะเนี่ย จริง แล้วก็มีไพ่ Lovers แล้วก็มีไพ่หกเหรียญ โอเค ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ มาชาวตุล เวอร์ชั่นแรกนะ เอาเวอร์ชั่นนี้ก่อน เวอร์ชั่นเมื่อรักเราจบ อืม เมื่อรักเราจบด้วยพลังงานไพ่ Death ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ในพลังงาน อืม ถ้าความสัมพันธ์มันเป็นเวอร์ชั่นเมื่อรักเราจบจบแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายในชีวิตไปคนละทิศคนละทางอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้พี่ว่าคุณสะบักสะบอมพอสมควรแหละกับความสัมพันธ์ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นหรอกนะคะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น แต่ว่าด้วยอะไรบางอย่างอะเข้ามา ในชีวิตของคุณอย่างกระทันหัน เหมือนมันมีเหตุการณ์หรือเหมือนมันมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามากระตุ้นให้คุณต้องตัดสินใจ เหมือนแบบไอ้ที่ยืดเยื้อเรื้อรังมานานอ่ะ มันต้องปล่อยได้แล้ววางได้แล้ว มันไปต่อไม่ได้แล้วต้องยอมรับ เช่น เอ้ย เราทำงานที่เดียวกันนะคะ เขาต้องไปทำงานที่ใหม่ หรือเรานี่แหละที่ได้โอกาสในการไปทำงานที่ใหม่ ถ้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปมันก็คงลำบาก แล้วก็รู้ด้วยว่าถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อ ไม่ได้ทำงานที่นี่ต่อ ไม่ได้เรียนที่นี่ต่อ มันจะเสียอนาคต แล้วมันก็จะทำให้ ตัวเราและเขาถ้าออกมามันก็ไม่ได้คุยอ่ะ เออ long distance มันไม่ work อะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำใจที่ต้องตัดที่จะต้องแยกออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ว่าคุณยังทำใจไม่ได้ คุณพยายามยื้อไว้เยอะมากๆแล้วสำหรับไพ่ใบนี้นะ แต่ว่าณปัจจุบันน่ะ ไอ้สถานการณ์ตัวนั้นแหละ ที่มันเป็นสิ่งที่บอกว่าพอเถอะจบเถอะอะไรเงี้ย ยังไงมันก็ต้องเริ่มที่จะเดินหน้าใหม่หา หางานใหม่ หาคนใหม่ๆ หรือเริ่ม new beginning ใหม่ของคุณน่ะ มันทำให้คุณสามารถตัดใจได้ แบบร้อยเลยอะ อืม แบบร้อยเลยนะชาวตุล สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นเวอร์ชั่นแบบที่พี่บอกนะ คือคุณตัดใจได้ร้อยเลย แล้วคุณเลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรที่มันจับต้องได้ แล้วก็ ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันมีความฮึดมั่งไหม พี่ว่าคุณเจ็บมาพอจนคุณแบบ ก็แค่นี้เอง อะไรเจ็บก็แค่ตัดมันทิ้งไป แล้วก็ ก็หายเจ็บแล้ว เวอร์ชั่นประมาณนั้นเลยอะ อืม ที่เห็น โห คุณเจ๋งมากเลยตุล มาฝั่งของเขานะคะ ตัวเขาเองอะ ต่างหากที่ยังมีความแบบยืดเยื้อเรื้อรัง ในความสัมพันธ์ ยังมีความลังเลใจอยู่ ยังมีความเชื่อในเรื่องคู่อยู่ ระหว่างนี้มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของการอยู่ห่างกัน เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ จากที่เห็นนะคะ ส่วนหนึ่งมันมาจากคำว่าความลังเลใจด้วย พี่แตกให้อีกเคสหนึ่ง ในบางเคสอะ ไปเจอเวอร์ชั่นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน โดยการที่ ฝั่งเนี้ย อาจจะเป็นเคสของคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา ก็คือตัวเขานะ มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งมันต้องอยู่ห่างคุณอยู่แล้วล่ะ แต่ส่วนที่สองอ่ะ มีความรู้สึกเหมือน ดันมีตัวละครเสริมเพิ่มขึ้นมา คราวนี้ เขาน่าจะเลือกอีกคนแหละ แล้วก็คือ คุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนั้นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป ก็ตรงตามดาวที่เป็น เอ่อ พฤหัสจรเข้าภพมรณะนะ เป็นอย่างนั้น เห็นอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็น เป็นในเคสของการแยกกันไปด้วย แยกกันไปด้วยเรื่อง ถ้าแยกกันไปด้วยการเลือกเรื่องคนอ่ะ พี่ว่าแยกแล้วแยกเลย แต่ถ้าแยกกันไปด้วยเรื่องของหน้าที่การงาน การสื่อสารใหม่ใดๆอ่ะพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าทักมาก็ยังคุยกันได้ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่ได้เป็นเคสเราสองสามคน ถ้าเป็นเคสเราสองสามคนพี่ว่าค่อนข้าง ค่อนข้างยาก อืม เพราะมันคือเวอร์ชั่นของการที่ไปเลือกอีกคนแล้ว อะไรประมาณนี้ อ่ะ ไปดูกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ของตุลลัคนาตุลกับคนคนนั้นของคุณนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของตุลลัคนาตุล อุ้ยวอบแวบ อืม โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ของตุลลัคนาตุลคุณกับเขาค่ะ มีคิงถ้วย มีคิงถ้วย มีแฮงแมน พี่ว่ามันก็ไม่น่าจะร้อยขนาดนั้น คิงถ้วยแฮงแมน ห้าไม้เหรอ Hermit โอเค สวิงแหละ พี่ว่าส่วนหนึ่ง แล้วก็สามถ้วย Devil ขาดออกจากกันยากค่ะ ในหน้าไพ่แม้ตัวคุณเองคิดที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้ว ขอบอกเลยมันไปได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่มี ยังรู้สึกอยู่ ยังรู้สึกอยู่ถึงจะไม่ได้เจ็บเท่าเดิมแล้วนะคะ ยังรู้สึกอยู่ ในบางเคสอะที่มันมีโอกาสในการผูกพันร่วมกัน เพราะว่าพอขึ้นสามถ้วยกับห้าไม้เท้า พี่ว่ามันคือพลังงานของคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันเหมือนอย่างที่บอกอะ ทำงาน ทำงานในแวดวงเดียวกัน เรียนมีเพื่อน มีเพื่อนเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ถึงไปเรียนที่ใหม่แล้ว ไอ้เพื่อนเราในที่ใหม่มันก็ยังรู้จักเขาอยู่หรืออะไรประมาณนี้ สุดท้ายมันก็จะได้ทำให้ได้ยังมาวนซึ่งกันและกัน มีความติดค้างค้างคา ถึงแม้สถานการณ์มันเราอาจจะอยากไปเริ่มต้นใหม่ อาจจะอยากไปอะไรใหม่ๆ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นในเวลานี้ พอขึ้นไพ่ Hermit เนี่ย ถ้าคุณกำลังมีอะไรในชีวิตให้โฟกัสนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะ คุณรีบไปโฟกัสก่อน เพราะว่าสิ่งที่มันอยู่รอบๆอ่ะ มันคือความวุ่นวาย อืม มันคือความวุ่นวายนะคะ ดาวตัวช่วยอ่ะ ที่เป็นดาวพฤหัสก็กำลังจะจรเข้า ไอ ซี ยู ด้วยไง มันจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าชาวตุลคุณกำลังจะเจอกับสภาวะที่เหมือนแบบคุณต้องช่วยเหลือตัวเอง คุณจะรู้สึกได้ว่าทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีคนช่วยเรา ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเรา หรืออะไรประมาณนี้ มันจะเจอสภาวะประมาณนี้เหมือนแบบขออะไรแล้วไม่ค่อยได้ หรือแบบไม่มีคำว่าฟลุก ไม่มีคำว่าแบบหยวนๆเลยเหรออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ มันถึงเวลาที่ถ้าคุณเจออะไรลักษณะประมาณนี้ที่มันรบกวนจิตใจแล้วมันค้างคาแล้วไม่สร้างความสุขให้คุณ พยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งอันนี้จะดีที่สุด อืม เพราะว่าหน้าไพ่นะ มันยังมีเกณฑ์ยังวุ่นวายวนเวียนกันอยู่เลย ถึงแม้ว่าคุณแบบ ฉันอยากเริ่มใหม่แล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ล้างไพ่ได้ไหม อะไรเงี้ย ไพ่แนะนำซิ ชาวตุล Strength มี Strength มีไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่เจ็ดไม้ มีไพ่ไนท์ถือไม้ แล้วก็มีไพ่ควีนถือไม้ มีไพ่ควีนถือถ้วย ไพ่ขึ้นมาบอกนะ ชาวตุล ถ้าใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์เหมือนแบบประเภทคล้ายๆกับที่ไพ่อ่านขึ้นมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ไว้นะ คนที่เขารักคุณ คนที่เขาดีกับคุณจะไม่ทำอะไรลับหลังคุณนะ อืม จะไม่ทำอะไรลับหลังคุณ จะไม่ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือน เข้าไม่ถึง จะไม่มีเรื่องราวปิดบังจนเรามีความรู้สึกอึดอัดใจ เป็นที่พักพิงให้คุณได้ เขาอาจจะดุคุณได้ เขาอาจจะข่มคุณได้ หรืออะไรคุณได้ แต่เขาจะไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกกลัว หรือรู้สึกสงสัย รู้สึกหวาดระแวง เขาจะยังเป็นที่พึ่งให้คุณได้เสมอ อย่างน้อยๆก็ที่พึ่งทางใจ และถ้าคนที่ผ่านมาในชีวิตคุณน่ะ ไม่ได้มอบสิ่งนั้นให้คุณน่ะ เหมือนไพ่อยากจะขึ้นมาบอกให้รู้ว่าคุณมีคนแบบนั้น ที่ที่คุณควรจะมีอยู่ในชีวิตนะ ความรักที่คุณมีให้เขามันไม่ผิด แต่ผิดที่ คุณไปรักเขาอะ ถ้าคุณเปลี่ยนเราไปรักคนใหม่ ไปเริ่มต้นใหม่ คุณก็จะได้เจอคนที่รักคุณเสมอกัน ปล่อยเขาไป คู่ของคุณน่ะอยู่ตรงนี้ เขาอาจจะเป็นคนคนนี้ คุณมีคิงถ้วย เขามีควีนถ้วย อาจจะเป็นคู่ที่ยังหากันไม่เจอ แต่เดี๋ยวมันต้องเจอกันแน่ เมื่อหน้าไพ่ขึ้นมาชนกันแบบนี้แล้วและหนึ่งไม้ การเริ่มต้นใหม่ รักที่ดีคือรักครั้งใหม่ ประมาณนั้น เนาะ โอเค ไพ่แนะนำสิ ไม่ไหวบอกไหว <laughs> ตุล อืม ตุล ตุลก็ไหวไปก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะ สักวันหนึ่ง เดี๋ยวจะดีขึ้น หงุดหงิด อะ ช่วงนี้คุณอาจจะเจอสภาวะหงุดหงิด ไม่ได้อย่างใจใดๆหลายๆอย่าง แต่ดูซิ ถ้า ถ้ามันหงุดหงิดเพราะคนคนนี้ ถ้าเขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้ว เราก็ไม่ต้องหงุดหงิดแล้วไง โกรธ อื้อหือ ฮอร์โมนพุ่งพล่าน อยากจะโฟคิง ไม่โอเค อะ ตัวเราในเวลานี้อาจจะแบบมีความรู้สึกซบเซา ซึมเศร้า ใดๆ ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ขึ้นไพ่ไม่เป็นไรนะ ไพ่แบบอยากขึ้นมาปลอบเต็มที่มากๆอะ ชาวตุลคนไหนที่ไม่โอเคอยู่ในเวลานี้ ไม่ work รู้สึกไม่โอเค ไม่สบายใจ ไพ่ดีๆก็มีนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู <laughs> เนี่ยมันไม่ใช่มันจะมีแต่ไพ่ที่ไม่ดีเลยทุกคน เดี๋ยวจะแบบโอ๊ยพี่เมย์ อย่างงี้ก็มี <laughs> ทำไมหยิบขึ้นมาแต่ไพ่อันนี้ เออ เป็นกำลังใจให้ชาวตุล คนไหนที่มันไม่โอเคมันก็ไม่โอเคแหละ อย่าไปคิดเยอะ เริ่มต้นใหม่หาคนใหม่ เหมือนเราทำงานที่ไหนเราไม่โอเคเราก็หาที่ใหม่ รักครั้งใดไม่โอเคก็หาคนใหม่ มันก็แค่นั้น ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ ชีวิตเรามันต้องอกหักสักครั้งหนึ่งอะ พอมันได้อกหักสักครั้งหนึ่งอะ หลังจากนั้นผ่านไปอะ ชีวิตคุณจะมีความรู้สึกว่าเราแกร่งขึ้นเยอะเลย อืม สู้ ปะ จบไปแล้วสำหรับคลิปดวงความรักในเดือนมีนาคมของตุลลัคนาตุลนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ